ก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานพานท้ายวันที่หก มกราคมนะครับ ปีหกแปดแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นพานท้าย ด้ามสั้นต่อท้ายพับทั้งสองตัวนะครับ มาดูตัวแรกก่อนครับ เป็นไม้แอนนะครับ เคลือบสีมะเกลือ ใส่ชุด ซี แซด สี่ห้าห้า ทั้งสองตัวนะครับ ครอบไกก็ใช้ของเดิมได้เลยครับ ทำร่องไปให้แล้วนะครับ แต่ครอบไก ตัวนี้ลูกค้าสั่งเพิ่มนะครับ ใส่กับตัวสีดำนะครับ ตัวนี้เป็น ไท เอ็ม สี่ นะครับ ทรงไวเปอร์ ยืดหดได้นะครับ ยืดหดได้หลายระดับนะครับ ก็ตามความถนัดนะครับ ใส่ชุด ซี แซด สี่ห้าห้า นะครับ เดินร่องให้พร้อม พร้อมใส่ครับ ไม่แอดไลน์สวยๆเลยครับ พร้อมแกะลายหน้าหลังนะครับ ส่วนตัวล่างนะครับ เป็นไม้สัก ทำสีดำนะครับ ใส่ชุด ซี แซด สี่ห้าห้า เหมือนกันครับ อันนี้ท้ายพับเป็น ทรงรองแก้มปรับระดับนะครับ ยืดหดได้เหมือนกันครับ รองแก้มปรับระดับขึ้นลงได้นะครับ ตัวนี้ก็ลูกค้าสั่ง ขอบไกอลูเพิ่มนะครับ สีดำ ใส่ได้เลยครับ ทำร่องไปให้แล้วนะครับ เป็นทรงทรงซิ่งนะครับ ขอบไกอลูไม่เป็นสนิมนะครับ ใครสนใจก็สั่งได้นะครับ ใส่ชุด ซี แซด สี่ห้าห้า เหมือนกันทั้งสองตัวนะครับ เดี๋ยวลองให้พร้อมใส่ครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งทำสีดำนะครับ ไม้สักทำสีดำ แกะลายหน้าหลังเหมือนกันครับ โอเคครับ สนใจก็สอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ รับทำทรงตามสั่งครับ หรือท่านใดที่ดูวิดีโอจากใน YouTube นะครับ ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ใต้วิดีโอนะครับ กดลิงก์แล้วทักเข้ามาได้เลยครับ มีทรงให้เลือกเยอะมากครับ ด้ามสั้นทรงยาวนะครับ รับทำหมดนะครับ ซี แซด สี่ห้าสอง สี่ห้าห้า สี่ห้าเจ็ด ครับ ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้ครับ ราคาไม่แพงครับ ถ้าถูกใจก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรับชม คลิปต่อๆไปนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.